สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนถ่ายคลิปอยู่บริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์นะครับ อนุสาวรีย์ตรงนี้เนี่ยก็คืออนุสาวรีย์มิตรภาพกัมพูชาเวียดนามครับ แล้วก็เป็นอนุสาวรีย์ที่ตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญของประเทศกัมพูชานะฮะก็สังเกตนะว่าอนุสาวรีย์เนี่ย จะมีรูปปั้นของรู้สึกจะมีสามคนนะฮะแล้วก็จะมีตรงกลางเนี่ยจะเป็นรูปหญิงชาวบ้านก็เป็นหญิงชาวเขมรครับแล้วก็ในมือซ้ายเนี่ยอุ้มลูกน้อยอยู่นะครับ ส่วนด้านหลังสองคนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นทหารนะฮะก็น่าจะเป็นทหารของกัมพูชาแล้วก็เวียดนามนะครับ ก็เป็นอนุสาวรีย์ที่ถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ สร้างขึ้นเพื่อรำลึกในเหตุการณ์สงครามกัมพูชาเวียดนาม กัมพูชาในยุคนั้นเนี่ยก็ถูกปกครองโดยทางด้านของเขมรแดงครับ ซึ่งถือว่าในช่วงยุคประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะเรืองอำนาจแล้วก็มี อำนาจมหาศาลเลยครับในการปกครองกัมพูชานะครับ แต่ปกครองค่อนข้างจะทารุณโหดร้ายครับ แล้วก็ได้ทำการเข่นฆ่านะครับ พวกบรรดาชาวบ้านแล้วก็ผู้คนชาวกัมพูชาล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมากครับ เขาว่ากันว่าในยุคที่เขมรแดงเรืองอำนาจเนี่ยเขมรแดงได้ทำการเข่นฆ่าผู้คนชาวกัมพูชาไปไม่ต่ำกว่าล้านคนนะครับ ก็เรียกได้ว่าสมัยนั้นเนี่ยชาวกัมพูชาถูกเข่นฆ่าเป็นล้านๆคนเลยทีเดียวนะฮะ ก็อนุสาวรีย์แห่งนี้เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นก็เพื่อเป็นการรำลึก ในเหตุการณ์สงครามกัมพูชาเวียดนามครับ แล้วก็เป็นการรำลึก เหตุการณ์ที่ทั้งฝ่ายกัมพูชานะครับ ซึ่งไม่ใช่เขมรแดงนะครับ ได้ร่วมมือกับทางด้านของฝ่ายเวียดนามครับ ในการสู้รบกับทางด้านของฝ่ายเขมรแดงจนสามารถมีชัยชนะนะฮะ อนุสาวรีย์แห่งนี้ก็เหมือนกับเป็นตัวแทนครับ ที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงบรรดาผู้กล้าหาญและก็ผู้เสียสละในยุคเหตุการณ์สงครามเมื่อประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมกันแบบใกล้ๆนะนี่ครับ จุดของอนุสาวรีย์นะครับ มีทหารสองคนแล้วก็หญิงชาวบ้านอีกหนึ่งคนนะฮะ นี่คืออนุสาวรีย์ที่ตั้งอยู่บริเวณใจกลางของกรุงพนมเปญนะครับ ก็จะตั้งอยู่ไม่ไกลจากอนุสาวรีย์เอกราชครับ ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของกรุงพนมเปญ ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีเป็นประวัตินะครับ แล้วก็ จะมีทั้งสามภาษาเลยก็คือภาษาเขมรนะครับ ภาษาเวียดนามแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยครับด้านบนก็ จะเป็นภาษาเขมรนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็เป็นภาษาเตียงเวียดหรือภาษาเวียดนาม แล้วก็ล่างสุดก็คือภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยครับ The Cambodia Vietnam Friendship Monument นะครับ ถูกสร้างขึ้นก็เพื่อรำลึกถึงผู้เสียสละและผู้กล้าผู้กล้าหาญนะครับในสงครามยุค กัมพูชาเวียดนามนะครับ เมื่อยุคทศวรรษที่ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ นะครับ ทางด้านของเวียดนามเนี่ยเขาจะเรียกกัมพูชาว่ากัมพูเชียนะฮะ เนี่ยครับประวัติ and the sacrifice of Vietnamese army and people in the liberation of Cambodian people นะฮะ Genocidal นี่ก็คือการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับ ยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นยุคที่โหดร้ายมากครับ เขมรแดงนี่ได้ทำการ ฆ่าล้างพวกบรรดาเพื่อนร่วมชาตินะครับ ล้มหายตายจากไปเป็นหลักล้านเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดบริเวณรอบๆของอนุสาวรีย์มิตรภาพกัมพูชาเวียดนามนะครับ ก็สังเกตได้ว่าจะมีพวกบรรดาพวกรถตุ๊กตุ๊กรถรับจ้างจอดกันอยู่เรียงรายนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการกันได้ครับ หากจะเดินทางไปที่ไหนนะฮะ แล้วก็พวกบริเวณรอบๆข้างเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยพวกตึกอาคารร้านค้าร้านอาหาร โรงแรมที่พักนะครับ แล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆในกรุงพนมเปญนะฮะ เนี่ยด้านหลังเราก็จะเห็นพวกบรรดาตึกแล้วก็อาคารต่างๆนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นลานสาธารณะหรือว่าลานกว้างครับ ในช่วงเวลาช่วงบ่ายแก่ๆไปจนถึงมืดค่ำเนี่ย ก็จะมีพวกบรรดาผู้คนชาวกัมพูชานะครับ แล้วก็ พวกบรรดานักท่องเที่ยวครับมานั่งเล่นพักผ่อน มาทำกิจกรรมต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะครับเตะฟุตบอลนะครับ ถ่ายรูปนั่งพูดคุยกัน บริเวณจุดตรงนี้กันพอสมควรนะฮะ นะครับตรงอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็จะเป็นที่ตั้งของพวกบรรดาร้านค้าร้านอาหาร นะครับ ตึกแล้วก็อาคารต่างๆเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีวนรอบเลยนะครับสำหรับ จุดของอาคารตึกต่างๆนะครับ ตรงส่วนนี้นี่ก็จะเป็นของวัดนะฮะ ตอนนี้นี่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ หรือว่าบ่ายสามโมงสิบห้านะครับ ก็สังเกตนะว่าจะเริ่มมีผู้คนเริ่มออกมานั่งทำกิจกรรมกันแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับ อากาศที่ประเทศกัมพูชานะก็ถือว่าค่อนข้างจะเย็นสบายเลยครับในช่วงต้นปีแบบนี้นะครับ เปิดศักราชมานี้ไม่ค่อยจะมีแดดเท่าไหร่แต่ฝนก็ไม่ตกนะฮะ เพราะว่าอากาศเนี่ยออกแนวเย็นๆแล้วก็ค่อนข้างจะ มีลมพัดอยู่พอสมควรนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนอีกเช่นเดียวกันนะฮะ เป็นลานกว้างนะครับที่ผู้คนมักจะมาทำกิจกรรมแล้วก็ออกกำลังกายกันนะครับในทุกๆวัน ก็ถือว่ากัมพูชาเนี่ยได้สร้างพื้นที่ให้ผู้คนได้มา พักผ่อนออกกำลังกายกันนะครับ ก็จะอยู่ต่อๆกันเลยนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นอนุสาวรีย์มิตรภาพกัมพูชาเวียดนามนะครับ ส่วนใกล้ๆกันเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อนุสาวรีย์เอกราชนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญในกรุงพนมเปญของประเทศกัมพูชา เดี๋ยวเรามาชมจุดของอนุสาวรีย์กันต่อนะฮะ นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆหน่อยนะฮะ นะครับรูปปั้นของทหารแล้วก็หญิงชาวบ้านนะครับ เป็นการสร้างขึ้นก็เพื่อรำลึกในเหตุการณ์สงครามกัมพูชาเวียดนามนะที่เวียดนามเนี่ยได้มา รบต่อสู้แล้วก็สามารถปราบปรามพวกเขมรแดงแล้วก็ทำให้เขมรแดงเนี่ยสิ้นสุดหมดอำนาจลงไปได้นะครับ แล้วก็สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพวกบรรดาผู้เสียสละแล้วก็ผู้วายชนในสงครามครั้งนั้นด้วย นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ได้ เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ในสมัยอดีตนะครับที่เกี่ยวกับสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะฮะ ก็ยุคเขมรแดงเรืองอำนาจเนี่ยก็จะตรงกับช่วงยุคประมาณยุคทศวรรษที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของอนุสาวรีย์มิตรภาพกัมพูชาเวียดนามนะฮะที่ตั้งอยู่ที่กรุง Phnom Penh ของประเทศกัมพูชาก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ